เด้อกินส้ม
กินข้าวแล้วก็กินส้มต่อละเนาะ
อืมเขาแล้วก็กินส้มนะมะขามสุกมะขามเหิม
อืม ใส่ ใส่บักเฟียงเจ้า
ปูเหมือนดากเลยปู
มะขามเฮิม
ขามเหิมแซ่บ
ขามเฮิม
หวานก็บอกกันนะเนี่ย
Something
หืมมะขามสมกว่า
เออ
สมบ่
อืมบ่สมบ่สมปานใดเด้อยา
ก็นั่นว่ากิน
อมเปรี้ยวอมหวานบ่ได้สมปิดเด้
อืม อืมบ่สมเท่าบักขามซ้ำ
มันก็แซ่บเด่น
แซ่บเด้
อืม
มันว่ากินส้มยังส้มว่ามันส้มอยู่
บักเฟียงเด้อ แซ่บบักเฟียงส้มส้มส้มอมหวาน
โอ้ย บอกเฟี้ยงก็ขายพี่น้องเอ้ยบ้านหนองกรุงขายฮอดบอกเฟี้ยงแซ่บจ้ะ
ผมสิดาเด้อ
แซ่บกว่าบักขามอีกเนาะ
อืม มันน้ำมันยั่วยั่วยั่ว
อืม
ผมมาขายบ่ได้ขายเขาสิเสียใจ
น้ำก็แตกในปากแล้ว
ก็เลยซื้อให้เขาเขาไปหาขาย
อืม
อืม
คนเคยซื้อเคยขาย เขาอุดหนุนกันตัวเขายังยัง
บักซีดาดากคน
อืม
อาภาวาคือกันแม่ค้าไปน้ำกัน ของยังขายบ่หมดเอาให้กันต่างคนต่างเอาให้กันนะผู้แม่ค้านะ
เว้ย
สิดาด่าคนบ่ล่ะ
ปาดแล้วเด้ซีดาดากคน
สิดาด่าคนบ่
ได้กินเนาะ
ที่ตากินคือ
อ๋อบ้านบ่
นอนอยู่กรอบ
โอ้หาหยาพอบ้านเขาก็
ปากดี อิหยังเกาะ
กล้วยกล้วยดิบกินกับพริกเกลือก็แซ่บแซ่บเด้
ว่าคือกินไปทั่วแท้กินได้ดีอ่ะ
อืม
มันมียงไม่อย่างจ้ะ
เอาป้าก็กินจั่งซี้เดะล่ะ
บ่เอาเปลือกออกเลยเหรอ
กินมดแดงซั่นดอก
บ่
ป๊า
เด้อเสีย
กินกล้วยดิบกับพริกเกลือ
อืม
ปัดโถ
กินได้เบิดถ้าบ่มีส้มเราเรามีอันนี้เราก็กินอันนี้ล่ะ
เหรอ
อืม
เออใส่เบิ่งดู
ป้าพกใส่
ฉันบ่กินเด้
ถุงยางมาเลยเด้
ใส่กินเบิ่งดู
เด้ก็กินไปก็ซิมเบิ่งก่อนแหน่ว่ามันแซ่บบ่
เออกะเทิงอย่างกล้วยเทิงหยัง
อืม
เจ้าก็กินไปทั่วเนาะ
โอ๊ยกินไปทั่วเนี่ยน่ะป้ากินประจำ
เด้
มดแดงอะน่ะ
เพิ่นน่ะ เออเอากล้วยจิ้มพริกเกลือ
หือ
ซุมเจ้าเคยเห็นบ่กล้วยจิ้มพริกเกลือกล้วยดิบ
ผู้ใดเขาก็เห็น
แต่ที่ฉันกินแตงโมกับพริกเกลือพันว่าแปลก อันนี้กล้วยกินกับพริกเกลือเว้ย
ป้าบ่ได้เช่าหำเขาซัว
น่ะ
อืม
คือสิส้มหลาย
สิได้
บักสีดามันบ่ส้มมันสิมาเฮ็ดหน้าส้มน้ำหูน้ำตาไหล เออ
กินบ่เป็นเลยอีแม่กินดีกว่า
อืมกินบ่เป็น
อยากกินกับมดแดงสิเด้
บ่เคยกิน
ปลาแดกบอง
เมี่ยงฉันก็บ่กิน
ปลาแดกบองเอามดแดงใส่ในปลาแดกบองอันนี้จิ้มให้แซ่บเด้อ
อืม
มันยาก
คือสิสมคักคือสิสมคักสมแน่
แล้วสิไปหาหาใส่ฟันปลอมอยู่
โอ้ย สมไรอะน้ำหูน้ำตาไหลคนอื่นเขาก็คือว่าสม <laughs> เฮ็ดหน้าจั่งซี้ลมเข้าตาคือว่าสม
ส้ม
สมสม สม
แซ่บเด้อเนาะยาย
เออไม่ใช่อบก็แซ่บอย่างเดียว
แซ่บปะ
โอ้ยจิ้มแหมโอ้ยแมงวันก็ได้
อืมแซ่บคือหยัง
โอ้ยเนาะอู้ บ่กล้ากิน
เทั้งแซ่บเทั้งเผ็ดนะ
ทั้งส้มทั้งเผ็ด
บ่สมเด้อแซ่บ
บ่สมแซ่บแต่ไม่ใช่ซื้อ
ก็ไม่เหม็นมันอยากแล้ว
ไม่ใช่ซื้อสมยังคักเลย